สวัสดีครับแฟนๆของ Health for Shop วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการเปลี่ยนแผลที่ถูกวิธีนะครับ การเริ่มจากการแกะแผลนะครับจากผู้ป่วย แกะขนานกับแนวผิวหนังนะครับ ป้องกันการหลุดลอกของผิวหนังออกมานะครับ เสร็จแล้วเราตอนขณะแกะเราต้องกดผิวหนังรอบแผลให้อยู่นิ่งนะครับ ป้องกันการฉีกขาด แล้วค่อยๆลอกออกมาจากตัวแผลนะครับ แกะทีละชั้นนะครับ ที่ปิดแผลชั้นนอกเนี่ยแกะออกก่อนนะครับ ชั้นนอกแกะให้ให้เอาออกมาจากผู้ป่วยก่อนแล้วค่อยแกะแผลด้านในออกนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็สังเกตสภาพของแผลด้วยครับว่าเป็นยังไงบ้าง จากนั้นก็หยิบผ้าก๊อซชุบน้ำเกลือหมาดๆนะครับ หยิบมาแล้วก็ทำหรือสำลีฆ่าเชื้อก็ได้นะครับ แล้วนำมาเช็ดที่แผล เช็ดทำความสะอาดแผลนะครับ ให้เรียบร้อย อาจจะใช้ที่คีบแทนก็ได้ครับ ในกรณีที่มีที่คีบหรือใช้มือสะอาดหยิบก็ยังยังได้ครับ เช็ดไปในทางเดียวนะครับ ป้องกันการนำเชื้อเข้าไปที่เดิมไม่ย้อนกลับนะครับ จากรูปก็จะเห็นว่าเราเช็ดจากในสู่นอกแผลจากเช็ดจากในสู่นอกแผลนะครับ ออกไปเพื่อไม่นำเชื้อกลับเข้ามาในแผลอีกนะครับ หากมีท่อระบายนะครับ ผู้ป่วยบางคนมีท่อระบาย เราก็ให้เช็ดเป็นวง ในการเช็ดเป็นวงนั้นเช็ดจากใกล้ออกไปจากไกลท่อนะครับ เช่นเดียวกันไม่นำเชื้อโรคเข้ามาในแผล แล้วก็เช็ดแผลให้แห้งด้วยผ้าก๊อซนะให้ผ้าก๊อซแล้วก็ทิ้งภาชนะทิ้งในภาชนะที่เตรียมไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็เช็ดแห้งรอบท่อระบายนะครับของผู้ป่วยนะครับ ให้แห้งให้สะอาดในผู้ป่วยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทายาฆ่าเชื้อได้ด้วยถ้าถ้าจำเป็นก็ทายาฆ่าเชื้อ ในบริเวณท่อระบายเราสามารถจะตัดผ้าก๊อซเป็นรูปตัว วาย ระหว่างเพื่อจะคีบผ้าก๊อซคีบท่อไว้ตรงกลาง โดยวางรอบท่อให้ดีนะครับ แล้วก็จัดตำแหน่งท่อให้อยู่ในตำแหน่งที่ดี ปิดด้านบนสุดด้วยก๊อซแผ่นใหญ่นะครับ โดยก๊อซแผ่นใหญ่และติดให้อยู่ด้วยเทป